สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่24ทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านทั้งเก่าทั้งใหม่สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นแดนต่างประเทศต่างจังหวัด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกความไว้เนื้อเชื่อใจในการทำนายดวงชะตานะคะ Pickadeck ในคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องที่ว่า ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ มีกองไพ่มาให้เลือก4กอง กองแรกสีเหลืองกองที่2สีฟ้ากองที่3สีเขียวกองที่4สีชมพูนะคะทำสมาธิกดพอหยุดเลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะจ๊ะ การเข้ามาเล่นเกม Pickadeck นะ เป็นเรื่องราวการอ่านไพ่พลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้ามาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินไม่จริงจังไม่ซีเรียส ไม่นำเรื่องราวหน้าไพ่ไปตัดสินความรักความสัมพันธ์ของท่านนะคะ แนะนำให้ไปดูดวงส่วนตัวนะ ถ้าท่านมีปัญหานะคะ หรือว่าต้องการตัดสินความรักความสัมพันธ์ของท่านนะคะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่1นะจ๊ะ ทุกคนนะคะเข้ามาเล่นได้หมดนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เพศที่3จ้า ตรวจสอบกลุ่มธาตุพลังงานราศีนะคะ คุณและเขา คนที่เลือกกองไพ่กองที่1 5เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร Page of Pentacle นะคะ ชาวธาตุดิน 10 ดาบ ธาตุลมมิถุนตุลกุม Queen of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 9 คทา นะคะ กลุ่มชาวธาตุไฟ ตอนนี้นะคะ มองว่าคุณและเขาอะความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่ามันหยุดคุยหยุดพูดหยุดติดต่อสื่อสารหรือว่าห่างกันไปแล้วเนาะแต่มันยังมีความรู้สึกที่เขาอะยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังคอยที่แบบเหมือนเก็บความรู้สึกนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณและเขาอะคุยกันยังไง รู้สึกยังไง รักกันยังไงเขาก็ยังเก็บไว้อยู่นะ ตรงนั้นอยู่นะคะ10 ดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันทิ่มแทงหัวใจเขามาก เขาไม่อยากจบความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณ เขาไม่อยากเลิกกับคุณ เขายังอยากจะคุยกับคุณอยู่ เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ยังอยากจะไปต่อกับความรักครั้งนี้ ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต เก้าทาทา แต่เหมือนกับว่าคุณและเขามันอาจจะจบกันไปแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าห่างกันไปแล้วนะคะ เงียบหายไปจากกันแล้วนะคะ แต่มันมีความที่แบบคิดถึงกันอยู่ อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายคุณเนาะ ยังเหมือนกับว่ายังคิดถึงกันอยู่ในช่วงเวลาที่แบบว่างเว้นจากการทำงาน หรือว่ามีเวลาว่างนะคะ ยังคิดถึงผู้ชายผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อเขาคิดถึงคุณนะคะ ยังรู้สึกว่ายังมีคุณอยู่ในชีวิตเขาเนี่ยนะคะ แล้ว มันจะเป็นอย่างไร นะคะกับความรักครั้งนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์เก่าเป็นคนรักเก่านะคนคบคนคุยเก่า หรือว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะเคยไปตกเป็น ตัวเลือกของเขาที่เขามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะคะแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เลือกคุณ นะเขาเลือกที่จะตัดสินใจนะคะทิ้งคุณไป ทิ้งคุณไป ทิ้งคุณไปกลับไปหาความสัมพันธ์เดิม หรือว่าเขาอาจจะมีภรรยามีคนรักเก่า มีความสัมพันธ์เก่าๆอยู่แต่เก่าก่อนแล้วนะคะเขาเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับคุณอะนะคะแล้วกลับไปเลือกคนเก่า ภรรยาสามีเก่าของเขานั่นเองนะคะสองดาบแม้เขาจะลังเลอยู่นานเนาะนะคะแม้เขาจะคิดอยู่นานแต่เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วเขาเลือก ความสัมพันธ์เก่าๆของเขานั่นแหละนะคะเลือกภรรยาเก่าเลือกสามีเก่าเลือกคนคบคนคุยเก่านะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นการที่แบบว่า มันพูดคุยกันหรือว่ามัน สื่อสารกันโดยคนคนนี้เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังในเรื่องของความรัก นะคะ อาจจะเหมือนกับเขาหวัง เรื่องผลประโยชน์นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมีความที่แบบ คุณอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยน ความรู้สึกที่แบบว่าจากที่อยากจะเข้ามาหลอกคุณนะอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้อยากจะได้ตัวคุณฟรีๆนะหรือว่าหวังบอกลอกคุณหลอก เอาทรัพย์สินเงินทองของคุณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่ว่าไม่อยากจะใส่ร้ายเขาถึงขนาดนั้นนะคะมองว่าเขาก็มีความรักให้แก่คุณนั่นแหละแต่เหมือนกับว่าสิ่งที่ทำให้เขา เลือกตัดสินใจนะคะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เลิกจบกับคุณนะคะ กลับไปหาคนเก่านะมองว่าเขาอาจจะมีธุรกิจการงานนะคะหรือว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนเก่าของเขาอยู่มากนะคะหรือว่าจะต้องอาศัยภรรยาสามีเก่าของเขาในการที่แบบว่าทำงานร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันนะคะก็เลยตัดใจ นะคะกลับไปหาคนเก่านะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเก่าของเขานั่นเอง นะคะถึงแม้ว่าเขาจะเสียใจถึงแม้ว่าเขาจะเสียดายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มีกับคุณเนี่ยแต่เหมือนกับว่า มันทำได้แค่นี้จริงๆนะมันมี เส้นทางสองทางให้เลือกแค่นี้จริงๆนะคะเลือกที่จะจบกับคุณแล้วก็เลือกที่จะกลับไปหาคนเก่านั่นเองนะคะ มองว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ทุกวันนี้นะคะ ตัวเขาเองนั้นก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ ยังเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่ง จากที่ชีวิตคุณเคยมีความสุขนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็ไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องของความรักเลยอะนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจ เปิดหัวใจให้ใครเข้ามาในชีวิตเลย ไม่กล้าที่จะคบคุยกับคนอื่นเลย หรือว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ ยังเจ็บอยู่นะคะ ยังสิบดาบอยู่เนี่ยนะคะ ยังมีดาบปักกลางหลังนะคะ เลือดนองพื้นนะ ยังรู้สึกเสียใจเศร้าโศกแล้วก็เสียดายวันเวลาที่ผ่านมา คุณอาจเหมือนกับว่าตัวคุณอะ พอจะเปิดใจให้ใครคบกับใครสักคนหนึ่งคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีแล้วนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าคุณโดนแทงข้างหลังอะโดนหักอก นะ โดยที่เขาทิ้งคุณไปแบบไม่ใยดีเลยนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่แบบบังเอิญนะคะ ไม่คาดไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะกลายไปเป็นมือที่สามนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเจ็บ เพราะว่าเขาอะเลือกคนของเขาเนาะนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แล้วก็โฟกัสในชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขนะคะ เชื่อว่าคนที่รักคุณมากที่สุดอะ นอกจากจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณหรือว่าครอบครัวของคุณแล้วนะคะ คือตัวคุณเองนะ คือจิตวิญญาณของคุณนะที่ยังอยู่ตอนนี้นะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งนะจ๊ะ ไม่ต้องเสียใจ นะคะ มีสิ่งที่ดีๆ หรือว่ามีคนดีๆนะคะ มีเพื่อนดีๆ สังคมที่ดีๆ ยังคอยเหมือนกับว่าให้กำลังใจคุณอยู่เสมอนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ คุณนิ่งเลยเนาะนะคะ คุณไม่คิดถึงในเรื่องของการที่แบบว่า ความรักเลยอะนะคะ อาจจะยังเหมือนกับว่ายังเจ็บอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเนาะ ก็ดูแลหัวใจตัวเองก่อนนะคะ ถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ไม่ต้องรีบ หรือว่าไม่ต้องไปคว้าใครที่ไหนก็ได้ มาเป็นความรักครั้งใหม่อาจจะเจอเหมือนเดิม ยิ่งเจ็บกว่าเดิมอีกนะ นะคะ ฉะนั้นนะคะ มองว่าคนคนนั้นเขายังเสียดายคุณอยู่นั่นแหละนะคะ ก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คนนั้นเขารู้ว่าคุณเป็นคนดี แล้วเขาก็ไม่กล้าทำร้ายหัวใจของคุณด้วย ไม่กล้าที่จะ นำตัวคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเป็นรักสามเศร้านะคะ ที่เขาเลือกที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็ไม่ได้บอกคุณหรือว่าเดินจากคุณไปเนี่ย เพราะว่าเขารักคุณ นะ เขาไม่อยากให้คุณเจ็บกับอนาคตข้างหน้านะคะ ที่มันบังเอิญเป็นรักสามเศร้านะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็เหมือนกับว่าเขารักคุณนั่นแหละ เขาถึงไม่อยากให้คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ต่อมานะคะ เศร้านะกองที่หนึ่ง พี่อเดชที่ว่าตอนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สอง ตรวจสอบพลังงานธาตุแล้วก็ราศีนะคะ สี่ถ้วย ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เจ็ดเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร Knight of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Queen of Pentacles นะคะธาตุดินนะคะ Page of Wands สองดาบ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ตอนนี้ เขาคนนั้นผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร กับความคิดของเขานะคะ ภายนอกเขาอาจจะแสดงออกว่าเขาไม่อยากจะคุยกับคุณนะ ไม่อยากจะ รู้สึกรักคุณชอบคุณหรือว่าไม่แสดงออกนะ ว่ามีใจให้คุณ เขาพยายามที่จะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเขาไว้นะคะ มองว่าคนคนนี้นะคะแม้ตัวเขาจะกำลังโสดหรือว่า กำลังเคลียร์ตัวเขาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจจะเป็นคนที่เขาชอบนะคนที่เขารู้สึกดีด้วย นะคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบว่าในช่วงเวลาที่เขาต้องการ คนที่คอยปลอบใจให้กำลังใจนะคะคุณก็เป็นคนที่แบบว่าสำคัญในชีวิตเขาแหละแต่เหมือนกับว่าตัวเขาไม่เคลียร์เนาะเขาก็เลยเหมือนกับ ด้วยความเป็นห่วงความรู้สึกของคุณนั่นแหละก็เลยพยายามที่จะผลักไสอะนะคะผลักดันให้คุณออกก่อนนะคะให้คุณห่างก่อนนะคะรอดูก่อนนะคะแล้วตัวเขาก็จะไม่พยายามด้วย นะตัวเขาก็รอเช่นกันว่า ไม่ควรจะ ดึงคุณเข้ามายุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะแม้อยากจะได้ตัวคุณแม้อยากจะให้คุณเข้ามาเหมือนกับว่า อยู่เคียงข้างเขานะคะคุยกับคุณทุกวันแต่มันไม่ได้ไงนะคะด้วยตัวเขาไม่เคลียร์นี่แหละนะคะตัวเขาอาจจะมีคนเก่าเนาะ มีความสัมพันธ์เก่านะคะที่ยังไม่จบยังไม่เคลียร์ยังไม่เลิกแต่เหมือนกับเขาก็พยายามที่จะทำใจนะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ทำไม่ได้นะสองดาบออกมาเนี่ย แสดงว่าความสัมพันธ์กันนี้คนที่เลือกกองไพ่กองที่สองไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่แบบว่า เป็นตัวเลือกนะคะ ที่เขามีความสัมพันธ์เก่ามีคนเก่าแล้วก็มีคุณเข้ามาแต่เหมือนกับว่าผู้ชายผู้หญิงคนนั้นเขาเลือกไม่ได้ เลือกที่จะเดินหน้าไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ถอยหลังไปไหนด้วยเขายังอยู่กับที่อยู่เลยยังคิดอยู่เลยนะคะ ถ้าถามว่าในความรู้สึกของเขานั้นคุณยังไม่เหมือนกับว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตเขา 100% อะนะเพียงแค่เขารู้สึกดีๆกับคุณแค่นั้นเพียงแค่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาคุยด้วยแล้วมีความสุขณตอนนี้เวลานี้นะคะถ้าบอกว่าเขารักคุณไหม มันยังไม่ใช่อ่ะมันยังแบบไม่เต็มที่นะคะเพราะว่าเขามีคนเก่าไงเขารักคนเก่ามาก นะคะเขายังรู้สึกดีๆยังรู้สึกเสียดายยังรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะปลดปล่อยความสัมพันธ์เก่า นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่นะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะจ๊ะเดี๋ยวเราดูกันนะคะ ถามความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเขาอยากจะมีคุณในชีวิตจริงๆแล้วเขาอยากจะมอบความรักนะคะมอบกันเนี่ยว่าเป็นแฟนกันกับคุณอะแต่เหมือนกับว่ามันทำไม่ได้นะคะ เก้าคาถาเนี่ยมันเหมือนกับพยายามที่จะหักห้ามใจเนาะมันไม่ได้ไง ไม่เหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะพูดกับคุยกับคุณเลยนะ ไม่อยากจะทำให้เหมือนกับว่าคุณรู้สึกกับเขาไปมากกว่านี้นะคะเหมือนกับว่ามันเป็นที่แบบว่า เขาจะต้องหักห้ามใจนะคะ ไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ให้มันรู้สึกมากกว่านี้นะคะหรือว่าไม่ทำให้คุณไปไขว้เขว นะเพราะว่ามีความสัมพันธ์เก่าที่มันลึกซึ้งอยู่นะภรรยาสามีเก่าของเขานั่นเองเนาะนะคะเขายังไม่เคลียร์ยังไม่จบใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงด้วย นะคะไม่กล้าเลือกไม่กล้าจบด้วยนะคะแต่เหมือนกับว่ากำลังรอบางสิ่งบางอย่าง นะคะอาจจะเป็นตัวเขาเนาะ นะคะที่เหมือนกับว่าพยายามที่จะ รอเวลา รอโอกาสที่ว่าจะกลับไปเคลียร์กับคนเก่านะคะ10 ดาบเนี่ย เขาเริ่มไม่ได้จริงๆเขาน่าจะเลือกคนเก่าของเขานั่นแหละนะคะแต่เขาคิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะ ถ้าแบบว่าเคลียร์ไม่ได้จริงๆอ่ะคนที่เขาจะตัดสินใจเลือกคบเลือกคุยเป็นแฟนก็น่าจะเป็นคุณนั่นแหละนะคะเพราะว่ามีความที่แบบว่าคุณอาจจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกันกับคนเก่าของเขาภรรยาสามีเก่าของเขานั่นเองเนาะ นะคะแล้วก็คนคนนี้เหมือนกับว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาดูเขานิ่งเขาเฉยอ่ะดูเขาแบบ เป็นคนดีมากนะคะไม่กล้าที่จะออกนอกลู่นอกทางเลยอ่ะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าเคร่งครัดนะคะในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรม นะคะแล้วก็คอยมองดูคุณอยู่นะคะเขากำลังดูว่าถ้าแบบเขากลับไปเคลียร์กับภรรยาเก่าสามีเก่าของเขาไม่ได้น่าจะเหมือนกับว่า เริ่มต้นใหม่นะคะแต่เหมือนกับ เขารอนะคะเขารอได้ เขารอเคลียร์กับคนเก่าของเขานั่นเองเนาะ ถ้าแบบว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณรู้สึกอะไรกับคุณหรือเปล่าเขารู้สึกว่าชอบคุณอ่ะคุณคือสเปคของเขา คือคนที่ใช่ของเขาถ้าแบบว่าไม่มีภรรยาของเขาจริงๆหรือว่าไม่มีสามีไม่มีคนรักของเขาคนเก่าของนั้นจริงๆอ่ะ เขาน่าจะเลือกคุณนะคะ ก็ ไม่รู้นะ อาจจะเหมือนกับว่าถ้าคุณรอได้หรือว่าคุณต้องการคนนี้นะคะก็ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไป หวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะว่า ใจจริงแล้วแม่หมอเชื่อว่าคนที่เลือกกองไม้คนที่สองอ่ะ คุณอาจจะสามารถดูแลตัวเองได้แล้วอ่ะนะคะมีอาชีพการงานที่มันมั่นคงแล้วนะคะไม่ต้องไปสนใจว่าผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาจะเลือกมาเป็นแฟนคุณหรือเปล่าเนาะนะคะฉะนั้นใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขก็พอเนาะนะคะถ้าเขาอยากได้คุณเป็นแฟนจริงๆอยากได้คุณเป็นภรรยาเป็นสามีจริงๆเชื่อว่าเขาจะชัดเจนมากกว่านี้ นะคะ ให้ฉันรอแล้วได้อะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ต้องรอค่ะไม่ต้องรอใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขก็พอ ต่อมานะคะ กับพี่เอเดจีว่าตอนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ กองไพ่กองที่3ตรวจสอบธาตุพลังงานนะคะกลุ่มราศีของคุณและเขากันดีกว่าว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด4คทาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู6ดาบนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมและ9ถ้วยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก10ถ้วยนะคะธาตุน้ำแล้วก็7คทาThe Tower Universe นะคนที่เกิดในวันอังคาร ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาคิด และรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ มองว่า เขาคิดว่าที่เขาได้มาเจอคุณเนี่ยมันมีความมั่นคง มันมีความสุขนะคะแม้ว่าคุณและเขาอาจจะเหมือนกับว่าดูห่างไกลกันหรือว่าเป็นคนทางไกลที่คบที่คุยกันนะคะผ่านโซเชียลอะไรต่างๆยังไม่ได้เจอหน้ากันแต่เหมือนกับว่าอีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าเขามีความพยายามมากนะชัดเจนกับคุณแล้ว เขาเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับคุณ ได้ถ้าแบบว่าในอนาคตข้างหน้าเขาได้มาใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวกับคุณเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เขามีความสุขมากที่สุดนะคะเขารอการเติมเต็มจากคุณอ่ะ1ถ้วยนะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณนะที่รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเขาแล้วก็การแสดงออกของเขาก็เหมือนกับว่าชัดเจนมากแล้วนะกับอดีตที่ผ่านมาเหมือนกับว่า The Tower เนี่ย นะคะมันอาจจะเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่ ความสัมพันธ์อดีตมันดูเหินห่างอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ปัจจุบันนี้มันเริ่มชัดเจนด้วยความที่ว่าเขาพยายามมากนะคะพยายามที่จะทำให้คุณพยายามที่จะให้มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะพยายามที่จะชัดเจนพยายามที่จะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็สบายใจนะเชื่อว่าคุณอาจจะมั่นใจแล้วว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกที่แบบว่ารักคุณมากนะคะจริงจังแล้วก็มั่นคงกับคุณมากเลยทีเดียวสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะรู้สึกว่า เขามีอะไรที่แบบ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นคุณสามีเป็นคุณภรรยาที่น่ารักอ่ะนะคะทำให้คุณมีความสุขนะ มาดูกันว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นอย่างไร เมื่อเขาคิดว่า ความรักครั้งนี้มันมีความสุขแล้วนะคะบางคนบางท่านเนาะ เหมือนกับว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นคนทางไกลคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะหรือว่าเป็นคนที่ไปคนไทยทำงานในต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้มันดูจริงจังแล้วล่ะมันมีความเชื่อมั่นเชื่อใจกันแล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีความเป็นเนื้อคู่กันเป็นครอบครัวเป็นภรรยากันแล้วนะหรือว่า ตกลงที่จะแต่งงานกันนะคะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้วนะ10เหรียญน่ะบางคนบางท่านก็เป็นแฟนน่ะนะคะเปิดเผยแล้วเนาะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถามว่าเขาคิดอะไร เขาก็คิดที่แบบว่า เขามีความสุขแล้ว นะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ถึงแม้ว่ามันจะห่างไกลกันหรือว่าเขาไปทำงานเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเวลาให้คุณนะ เขามั่นคงกับคุณนะคะเขารักครอบครัวเขารักคุณนะคะหรือว่าบางคนบางท่านก็มีลูกด้วยกันแล้วนะฉะนั้นคุณอย่าสงสัยคุณสามีภรรยาของคุณนะคะว่าเขามีสัมพันธ์อื่นไหมนะเขาชัดเจนเขาเปิดเผยนะเขาก็ไปบอกคนอื่นว่าคุณเป็นภรรยาของเขาเป็นแฟนเขาเป็นสามีเขานะ ถ้าแบบมีสิ่งใดที่ทำให้เขาเลือกหรือว่าตัดสินใจเนี่ยหรือว่าคุณคิดว่าระหว่างงานเงินคุณเขาจะเลือกใคร เขาเลือกที่จะมีคุณเลือกที่จะมีเงินเลือกที่จะมีเงินเพื่อคุณนะคะฉะนั้นอย่าลังเลสงสัยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเขาคิดอะไรกับคุณเขารักครอบครัวมากนะคะขอบอกนะจ๊ะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากคิดเยอะกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะจ๊ะไว้ใจได้กับผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะเขารักคุณเพียงคนเดียวนะ เป็นกองไพ่ที่แบบว่าสมรักสมหวังที่สุดนะคะกองที่3ต่อมานะคะกองที่4กับ พี่อเดชที่ว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะ ตรวจสอบธาตุพลังงานราศีของคนที่เลือก กองไพ่กองที่4 The Magician คนที่เกิดในวันพุธ2เหรียญนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร5ดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม The Emperor นะคะราศีเมษ King of Cup นะคะชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Tower คนที่เกิดในวันอังคาร4เหรียญนะธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะคะจักรวาลจัดสรรมาให้คุณและเขามาเจอกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าคุณพยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะแม้จะมีปัญหาแม้ว่าจะมี เรื่องที่ทำให้คุณและเขาทะเลาะกันมีปากเสียงกันบ้างนะคะแต่ว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ดูเขานิ่งใช่ไหมดูเขาไม่โรแมนติกเขาไม่เอาใจใส่คุณหรือว่าเขาไม่มาขอโทษคุณอะแต่ว่าเขารักแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณนะ เขา คิดว่าเขามีคุณนะคะมีความสุขมีความรักให้กับคุณนะคะปัญหามันอาจจะเกิดมาจาก อารมณ์หึงหวงนะ หรือว่าอารมณ์พ่อแง่แสนงอนระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ เพราะว่า คุณอาจจะไปหึงหวงเขาหรือว่าเหมือนกับว่างอนเขาเขาไม่สนใจคุณเขาไม่โรแมนติกเขาไม่ใส่ใจคุณเขารักคุณหรือเปล่านะคะโดยที่แบบว่าคุณอะ จินตนาการเรื่องมาเองหรือว่าเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นนะคะไปทำดีกับคนอื่นมากกว่าคุณทำให้คุณรู้สึกหวงหึงนะคะอาจจะเป็น คุณเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่านะคะเป็นแฟนกันเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะคะแล้วก็ทำงานที่เดียวกันด้วยในบางคนบางท่านเนี่ย นะคะพอเขาไปคุยกับคนอื่น ไปให้เวลากับคนอื่นมากนะคะแล้วคุณก็ไปเจอคุณก็ไปหึงไปหวงใส่เขานะไปวีนแตกนะคะ ทำให้ เกิดความเข้าใจผิดกันแล้วก็เหมือนกับ คุณคิดว่าเขาไม่รักคุณใช่ไหม นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะแฟนของคุณเนี่ยเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณเขาเฉยเขานิ่งเงียบใส่คุณเนี่ย เขาคิดอะไรกับคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณเขารักคุณหรือเปล่านะคะ ทำไมดูเฉยดูนิ่งอ่ะดูอีโก้นะคะ เขาไม่แสดงออกหรอกนะคะดูเขานิ่งเขาเงียบอ่ะใจจริงแล้วเขารักคุณ นะคะมีคุณคนเดียวแล้วก็ไม่ยอมที่จะสูญเสียความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยไม่ยอมที่จะเลิกกับคุณด้วยนะคะแม้ว่าเขาจะนิ่งเฉยเงียบนะบางคนบางท่านก็มีอะไรที่มันลึกซึ้งกันแล้วเนาะผูกพันกันแล้วนะมี18บวกกันแล้วคอมเมนต์กันแล้วนะคะจะจบ ก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้เขาอ่ะจริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะทะเลาะกันเพราะว่าหึงหวงเนี่ยแหละ นะเล็กๆน้อยๆนะคะ น่าจะเขาคุยเรื่องงานเรื่องอะไรไหมหรือว่าเขาคุยกับคนอื่นหรือว่าเขาให้เวลากับเพื่อนเขาเพื่อนร่วมงานเขามากกว่าคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่รักคุณ เนาะทะเลาะกันแบบเรื่องเล็กน้อยอะ ตัวเองนะคะ เรื่องเงินด้วยบางคนบางท่านเนาะนะเล็กๆน้อยๆก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเขาเอาเงินไปทำอะไรเงินหายไปไหนอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนกับว่าเขาไปเฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนๆนะใช้เงินเยอะหรือว่าไปใช้ชีวิต กินเหล้ากับเพื่อนเยอะนะคะทำให้คุณเหมือนกับว่าน้อยอกน้อยใจว่าเขาไม่รักคุณนะคะ เหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องเงินด้วยนั่นแหละนะคะ ทะเลาะกัน ระหองระแหงกันมานานแล้วนะคะคนที่เลือกกองไพ่กองที่4เนี่ยถามว่ารักกันไหมรักกัน นะคะเลิกกันไม่ได้นะก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบเป็นวัยรุ่นเนาะนะอาจจะมีปัญหาความมั่นคงในชีวิตนะคะ การเงินการงานนะคะไม่พอใช้อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เลยแบบทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะเนี่ยเห็นไหม ปัญหาการเงินมาตั้งแต่อดีตเก่าก่อนแล้วเนาะเงินไม่พอใช้ด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่า ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า ความมั่นคงในชีวิตไม่เพียงพอนะคะหรือว่าต่างฝ่ายก็ต่างเหมือนกับว่าการเงินการงานมีปัญหาเนาะมารักกันมาชอบกันมาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมันรู้สึกว่า มันควรจะห่างกันหรือว่าแยกกันอยู่อ่ะ เหมือนกับคุณคิดว่าการที่มาใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วมันมีปัญหาเรื่องเงินด้วยแล้วคุณไม่มีความสุข คุณก็เลยอยากจะเลิกกับเขาแยกกับเขานะ แล้วค่อยเหมือนกับว่ามันมีความรู้สึกที่แบบถ้าจะเลิกกันเนี่ยหรือว่าแยกกันอยู่เนี่ย มันจะเลิกกันได้ไหมนะคะ เลิกไม่ได้หรอกค่ะสุดท้ายแล้วคุณและเขาก็จะกลับมาใช้ชีวิตคู่นะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเหมือนเดิมอะนะ ก็แก้ปัญหาที่ประหยัดกินประหยัดใช้นะคะช่วยกันเก็บช่วยกันออมสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเนาะ นะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะแต่ว่าเขาก็พยายามแล้วสุดความสามารถของเขาแล้วนะในการที่บริหารจัดการเงินของเขาด้วยนะคะเขาก็อยากมีครอบครัวที่มีความสุขกับคุณนะ ฉะนั้นก็เลิกกันไม่ได้นะคะยังรักกันอยู่ดีนะแม้จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆหึงหวงเข้ามาก็แล้วแต่นะชีวิตวัยรุ่นนะที่ยังไม่พร้อมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก่อนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันก่อนที่จะมาเป็นครอบครัวนะสร้างความมั่นคงสร้างฐานะการเงินการงานให้พร้อมก่อนนะคะ ประมาณนี้นะเป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ตรงกับชีวิตของท่านใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้แม่หมอนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามจ้า